เป็นไทรอยด์ขึ้นตา ตามันจะฝ้ามัวหน่อยกลัวว่าตามันจะแบบลางไปลางไป วิชัยอังควิสารพงศ์ชื่อเล่นทองอายุ61ปีอาชีพส่วนตัวทำรถมือสอง เป็นไทรอยด์ขึ้นตาอยู่ ตามันจะฝ้ามัวหน่อยใช้น้ำตาเทียมวันละ3หลอดมันจะแบบตามันจะขับรถมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะมันจะแบบเหมือนตามันจะเอียงอ่ะมันจะมัวไปข้างหนึ่ง มองชัดขึ้นฮะตาดีขึ้นตามันจะไม่แห้งญาติแนะนำฮะทานก่อนนอนวันละ2เม็ดฮะ
อืมทานทุกวันไหมครับ
ครับผมประมาณสัก3เดือนฮะเริ่มเห็นผลตอนแรกก็ไม่เชื่อครับทานแล้วมันเห็นผลฮะลองทานดูครับผมทานแล้วรู้สึกตัวผมดีขึ้นการมองเห็นชัดขึ้น ขับรถได้ดีในเวลากลางคืนแต่เวลาทานโอมินแล้วฮะกลับมาทำงานได้ปกติเหมือนเดิมฮะเหมือนคนทั่วไปฮะนะ